จังเดือน
ความขึ้นมาประมาณหกเจ็ดเดือน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เอาเอาเอา
เอาไงเอาไง เย็น
เอาเอาเหาะเหาะนางฟ้ามาแล้วนางฟ้ามาแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาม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 าน้องเพชรเป็นนางฟ้าแบบนี้มา เอาคุณเนี่ยเพชรเอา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 
สลับกันสลับกัน
สลับ แก้วเต็มปากเลย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเอา
นั่นไง เออ
เอาเอามามามานี่น้องพลอยมามานี่มา เอาน้องพลอยมา
เอาเล่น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 
โอ้ อืม เกียงบินกำลังจะไปแล้ว
เคียงบิน ไป
เรือนเถอะ
ตกเล่าน้องพรนี่แหละเอาเสือดู เสือ
ตกมือ
น้องเพชรว่าเสือแล้ว เอาเอา เอาไหมพอแล้ว
เสีย
พอมือเอาเสือแล้ว
เสือเสือก่อน
ควาย เสือ
ออกก่อน
เสียไหม ตื่นได้หึง
หนึ่ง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 
เฮ้ยตื่นได้หึง
เอ้า
ผมแม่
ผมแม่กับผมลูกทำกันเลยอยู่เลย
ผมแม่กับผมลูก
เออแม่อีหลาตื่นขึ้นมาหาแม่ ก็พ่อสิ
ก่อนที่เขาจะหลับเหมือนตัวเองขึ้นฉากแรกอ่ะ โทรมาหาเขาด้วยนี่นอนตื่นไหมเออ
บ่ บ่ทันนอนดิ
เครื่องบินโอ้มันเป็นเครื่องบินแล้วไปไปเครื่องบินแล้วพ่อเครื่องบินไปแล้วไปไป เครื่องบินไปแล้วพ่อ
ว้าย
เอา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 อืมอืม อืม เออ อืม เอาผีหลอกผีหลอกเฮ็ดยังไงผีหลอก ผีหลอกลืมไป
ไหนพี่ดอกทำไง
ผีหลอกเฮ็ดไหน
โอ้ยคือคือเนี่ย
เขาเป็นตาญาติ
โอ้เป็นตาย่านเนี่ยเอาไม่ดูไม่ดูเอาหลอกไม่หลอกไม่น้องพลอย
หลอกหลอกเอาเอาย่านย่านเอามาดิเอา เอาเอาหลอกเอาหลอก
ทำเสียงเลยนะลูก
อืม เห็นเสียงความ เอ๊ สาวพลอยยิ้มเพิ่น ผีหลอกมันมา บ่ยัง เนี่ยนะแด่แด่มือใส่ละ หืม หืม
ซ้ำแล้วนี่
ครับ
พ่อพ่อ
ไม่ยัง
พ่อพ่อ
พี่หลอก
ก่อนนอนตื่นเมื่อคืน
พ่อพ่อ เอิ้นเที่ยเดียวก็ได้ดอกลูกพ่องินอยู่
พ่อพ่อ
พ่อพ่อ
เสียงยังไง
พ่อพ่อ
พ่อพ่อ เสือพูดเสือสิ
เสือ ใส่แม่ เอาควายควาย
เฮ็ดอะไร
เว้ย
เสือ
เอ้ย
เสือ บอเป็นเสียเสือ เสือ
บี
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 ยายบี เอาเรียกแม่ เอายายเรียกยาย ยายบี ลุงวิทย์
ไอวี
เอออาร์ตเออบอลืมดอก
อาร์ตเอออาร์ตเอา เอาย่าย่าแตง
เออ
เออ ยายแตง ยายแตง ตาเล่ ตาเล่
ยังตาเรียกก่อน
เออตา แม่แอน แม่แอน
พูดสิ
ไหนแม่ แม่แม่ แม่แม่
แอ
เอากูนี่
น พ่อบอย
ย่าสวย
ยาสวย
ถ้าสวย
ยายสวย
ย่าสวย อ่า ว่า อัด
อัพเอ้ยออกแล้ว อัพไปไหน
ผีหลอกผีหลอกเฮ้ย
เอามอไซค์
ไปหลอกเลยไปหลอกเร็ว
เง
นั่น
ย
นั่นแอนเต้ยหน่อย
เอออืม
สูงหัวหยองแล้วก็หัวหยองแล้วก็นาจังซั่นล่ะ
อืม
ผมยักษ์โศก
หนาปอมปอม
เออ
ปิดปิดปิดไว้ หนูต้องขยันพูดเลยต้องพูดเก่งๆเลยนะคะหนูต้องเป็นเด็กอัจฉริยะเดี๋ยวอีกหน่อย อีกอีกเดี๋ยวฟังฟังลูกฟังพ่อก่อนอีกหน่อยเดี๋ยวจะให้แม่ฝึกร้องเพลงให้ ครับผม ครับ อีกอีกหน่อยให้แม่ฝึกร้องเพลงให้หนูเป็นนักร้องไหม ร้องเพลงไหม
ไหนใครจะเป็นนักร้องยกมือขึ้น โอเค
เออ
เออก็นั่นมันเป็นเสีย
เอาผู้ใดจะเอาผู้ใดจะเป็นหางเครื่อง
เก่งตัววาดแมน
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก
เออหมดแล้วของหมดแล้ว
ยสะอย่างเลยเนาะ มันนี่พอเก็บไหมเอาเก็บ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 ใส่เร็ว น้องพลอยมาเก็บช่วยกันเลยลูก
เก็บช่วยกันเร็วลูกเก็บยางใส่กล่องนะ
เอ ออ้าวเก่งเหรอวะ
โอเค เก็บทีละเส้นก็ได้ลูก โอเค
อืม ผู้ผู้เพิ่น ใจร้อนเพิ่นก็สิหอบเอาจั่งสีนี้สาวพ้อยสิเก็บทีละอัน
เออ
สาวเพชรนี่สิ <laughs> ต่างกันไปตั้งแต่ปีเลย
ทิปเพชร
นั่นนะ ต่างกันไปตั้งแต่ท่ายางบาดบาดยางบาดเบ้าวาดยิ้ม เอาเป็นอย่างบาง
อย่างแล้วโอ้ยโอ้ย
เนี่ย เอาเอาเอาลง เอาทีละเส้นลูกหนูใจเย็นๆเอาทีละเส้นเก็บดีๆครับ เก็บดีๆทีละเส้นครับ โอเค น้องเพชรเองจริง
แขนเป็นอย่างคือซ้ำ
แม่
กัดแล้ว
กัดกันมัน
แม่นเมื่อคืนนี่
อ่ะเอามามามานี่ หมดแล้วหมดแล้วลูกโอเค โอเคอ่ะเอาใส่ อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากเล
เอ๊ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเออ
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้อง
ย
เออ
เออยิ้มเออ เออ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 
ไป
ไทย
บ่ให้เขาเจ้าทายเห็นสิล่ะ
เออ
อืม
มอยไทย
คันให้ทายนี่
เขิน เฮงเงง เฮงงาม
เก็บเก็บ
เจ็บ
อ่ะเก็บเก็บเอาเดี๋ยวพ่อเอาใส่
จ้าเฮงเฮงงาม
อ่ะร้องเพลงให้ฟังร้องเพลงอะไรนะ
ดูดิ
ร้องเพลงให้พ่อฟังก่อน
จ้า จ้า
ใจ
เออ
สายสอง แสงจันทร์สายสอง บ่ถือติลูก บ่ถือติ
ขันขันลองที่ห้องเลย
เออ
อืม
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ เอาใหม่เอาใหม่ร้องไปพร้อมกัน แสงจันทร์ฉายส่อง
ลองลองลอง ลองนะลองน้ำพอ
สะท้อนใจน้อง
ลองน้ำพอเนาะ
โอ้ยมันไม่สิได้เป็นดอกนักร้อง อืมหัวบึกซึกอยู่
จ่วย
ปึกได้ปึกดีเนาะปึกถึงปึกแล้วก็ปึกอินเตอร์ ปึกแบบมีการศึกษาปึกแบบบูรณาการเขาเอิ้นว่าปึกอินเตอร์เป็นหนาเป็นตาหมู่บ้านติ
จังไหนล่ะอีปึกปึกปึก
ถ้ายิ้มเลย
อืม
อ่ะยิ้มสวยยิ้มสวยทำไง
ขายของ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 หน่อย
นะ
ซื้อหน่อย
ตีตีน้ำน้ำหน่อย
เจียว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 จะสองเนาะ
เสียงดี
อืม
เออ